สวัสดีครับ สวัสดีครั
ลูก
บ
คิมสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับด้วยเร็ว
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
หนึ่งสองสา
ะ
ับ
ับ
ม เออกราบเลย
เก่งมาก
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม
ไปดิปากมาเลยดิปากมาเลยดิ
<laughs> วันนี้นะครับเราจะมาในคอนเทนต์ถือว่าเป็นการเดบิวต์ไอตัวน้อยนะครับผมชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิม
ชื่อคิม
คิมอะไรคิมหันหรือคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่
ชื่อคิมเบอร์รี่ตอนนั้นไปตลาดแล้วมันถือมันเองเนาะถือถุงเป็นว่าตลกดี
อ่า อ่า ใช่ใช่ ไอ้ที่เดินอย่างเงี้ยเดินก่อนนะพี่เป๊กก็เลยพาเดิน
เอาเดินก่อน ที่ทำคลิปนี้มานะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตาม TikTok ของเราที่แบบมีคน
อ่า
follow เยอะมากนะครับ 5,000 คนแล้วตอนนี้
อ่า
เฮ้ยเยอะนะแม่ไวนะไวนะ 5,000 คนแล้วแล้วก็มีคนบอกว่าเอาน้องคิมออกช่อง
เออเออไวไวไว เออ
YouTube หน่อยนะอะไรเงี้ยอ่ะเราก็จะเอามาออกเราก็นึกคอนเทนต์ไม่ออกก็เราอยากจะถามถึงพ่อกับแม่แบบว่าตอนเจอคิมครั้งแรกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เล่าก่อนว่าอ่ะย้อนไปตอนแรกเจอแม่เจอมุกกับพ่อเจอมุกครั้งแรกเป็นไงบ้างตอนยังไม่ได้พายหมามา
เออ อ่า มันสวย
มุกมันสวย
น่ารักเออตัวน้อยๆ
แล้วไงต่อ
ไม่ว่าไงเออก็บอกเออสมมือปากดีว่างี้
ตอนนั้นแม่ยังบอกหนูอยู่เลยว่า เอ้ยมันตัวเล็กจังเลย
มันตัว ขำปลอมมาก
ปากบอกแม่ว่ามีน้องก่อนหรือว่าพาเข้าบ้านก่อนแม่จำไม่ได้
มุกบอกป๊าตั้งแต่คุยกันเลย
ไม่แล้วลูกอะบอกแม่ที่ไหน
เราต้องเล่าว่าป๊าก็ยังบอกมุกว่ายังไม่อยากมีแฟนนะอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้พูดอะไรแต่พอ
อ่า
คุยกับมุกไปคุยกับมุกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกดีมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากคบก็เลยเริ่มมาคุยกับแม่ว่าแม่ปาร์คชอบคนคนนึงอยู่นะแต่เขามีลูกแล้วเขามีตัวเนี้ยนี่
อ่า อ่าอ่า
รักป๊าป๊าป่ะ
นี่ ตัวน้อยแล้วนะแม่รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยถ้าป๊าโอเคก็คือจบแม่ยินดีกับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตป๊าอยู่แล้ว
อันนี้แม่ถามกลับก่อนที่ปาร์คจะพามุกเข้าบ้านหนูต้องรู้จักพ่อแม่ผ่านไอ้โซเชียลอะไรมามั่งแหละใช่ไหมรู้จักไหมใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ลางๆ
ลางๆแต่
ใช่
ใช่ไหม
ทีนี้ว่า
ค่ะ
ในความรู้สึกหนูจะเข้าบ้านแม่เนี่ยหนูรู้สึกยังไงอะ
ตอนแรกหนูแบบเกรงๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าก็ด้วยความมีน้องคิมอ่ะหนูกลัวว่าแบบผู้ใหญ่เขาจะแบบเปิดรับ
อ่า
มากมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่แบบค่อนข้างแบบแอบเกรงๆนิดนึงแต่พอพี่บอกว่าเออพ่อกับแม่รู้แล้ว
อืม
ตอนนั้นอ่ะ จำได้เลยที่พี่ปาร์คบอกครั้งแรกค่ะ หนูอ่ะร้องไห้ จำได้ไหม
จำได้
ที่เราคุยหนูอ่ะร้องไห้บอกพี่ปาร์คว่าแบบ เดี๋ยวพูดจะร้องอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนมันปลดล็อกที่แบบพ่อกับแม่เขาก็โอเคที่หนูมีน้องอะไรเงี้ยมันรู้สึกดีมากๆเลยที่เขาไม่ได้ปิดกั้นอะไรเงี้ยเนี่ยน้ำตาเขาบอกอย่างเงี้ยอยากร้องไห้
อืมอืม ไอ้บ้าเพิ่งหายเมนมาเนี่ย
<laughs>
เพิ่งหายเมนมาเนี่ย แล้ว
ไม่มีซีเรียส
แม่ก็โอเคแล้วก็พอพามาเจอแล้วแม่ก็บอกว่า มุกมันตัวเล็กเนาะ ตอนนั้นหนักเท่าไหร่ <laughs> เป็นเรื่องหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
48
ตอนเนี้ย
50
คือในความรับรู้แล้วว่าเอ้ยพ่อแม่เขารับได้แต่
เออ
ต้องคิดอยู่แหละหนึ่งผ่านแล้วแต่ว่าสองว่า จะรับได้จริงไหมต้อง
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิดไหม อ่า
ก็
สีเขียวผมเป็น่
แต ที่หนูไม่คิดตรงนั้นเพราะ
เขียว
สีเขียวเหรอสีเขียวเหรอ
ว่าหนูรู้สึกว่าพอมาอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะพ่อกับแม่ก็แสดงออกกับหนูแล้วก็น้องคิม
เข้ม หมู
โดยที่
<laughs>
ไม่ได้หนูต้องรู้สึกว่าอึดอัดอะ
จิ้ม
อ่าอ่า
คือพ่อกับแม่ก็รู้สึกว่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยไม่มีความคิดแบบนั้นเลย
แล้วคุณพ่ออ่ะเจอมุกกับคิมครั้งแรกเป็นไง
อืม
ก็โอเค
คือพ่อชิวๆโอเคกูติดไมค์พ่อดีป่ะกูถามจริงกูติดไมค์พ่อทำไมอ่ะติดไมค์คิมด้วยอ่ะ
โอเคโอเคหมด มีเหมือนมีของเล่นไหมครับ
<laughs> เออน่ะดูดิ
เขารักเด็กเขารักเด็กพ่อน่ะถ้าลูก
เออ
พูดหน่อย
ครอบครัวในบ้านโอเคทุกอย่างจบ
พอเห็นกันรู้สึกว่าแบบเขาปลอมไหม
เออ
ไม่เลยรู้สึกว่าแบบเออพ่อกับแม่เอ็นดูน้องคิมมากอะไรเงี้ย
<laughs> เออ แต่มันน่าดูแล้วดูแบบทุกคนดูหน้ามันเดอะไรเงี้ย
อืม พาไปเที่ยว
พี่เป๊กนี่รักเด็กแสดงออกชัดเจนมากไม่ว่าคนไหนแล้วยิ่งมาเป็นหลานตัวต่างกับเด็กคนอื่นเพราะว่าพอมาเป็นในคนในครอบครัวจะเริ่มหวง
ใช่ อืม อืม อืม
หวง
อืม
อืม
และห่วงเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วเออจะหวงจะหวง
อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่อืม
อืม
อ่า
แล้วแหละไปไหนไม่ได้นะของเล่นเนี่ยหมดเท่าไหร่เป็นหมดเลยเป๊กอ่ะ
เออพี่เป๊กซื้อของพี่เป๊กเป็นสายแบบว่าเปย์ของเล่นเขาเรียกว่าอะไรทุกคนรู้ไหมเขาเรียกว่าเป็นการซื้อใจหลาน
เออ เออ ซื้อตัวไอ้ป้าต้องบอกพอเลยพอ
เพราะว่าตอนใจแรกนะไอ้คิมจะอยู่เงี้ย
เออ
แล้ว มันไม่ค่อยกล้าคุยกับไอ้เป๊ก
อ่า
อืม
ไอ้เป๊กมาเริ่มซื้อของมาล่อจนวันนี้
อ่า
ลุงเป๊ก
อืม
อืม
ลุงเป๊กอยู่ไหนอะไรเงี้ยอ่ะแล้วคิดว่ามีช็อตไหนที่แบบว่าคิมมันน่ารักน่ารักบ้างไหม
เออ เอาไปเลี้ยงบ้านแล้วเป๊กเอ้ยเป๊กปาร์คกับคิมเอ้ย
โม
แม่เอาใหม่นะปาร์ค
มุก
มุกคิมเวลาไปฟิตเนสอ่ะผมอ่ะจะปล่อยคิมอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้
ไปฟิตเนส อ่า อ่า
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเอาไปไว้บ้านแม่ให้แม่ดูช่วงระหว่างที่แบบผมไปฟิตเนสอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
หัวที่ไหน
เออก็จะฝากไว้แล้วไงต่อ
อ่าตายายเหมือนเลี้ยงหลานอ่ะได้อารมณ์
อืม
อืม
เลี้ยงหลานพาเล่นนั่นนั่นนี่ว่าไปแม่เอ็นดูมันทุกช็อตคือมันไม่โวยวายมันไม่งงเงไม่อะไรแม่มันสอนดีลักษณะการสอนอ่ะไม่เอาแต่ใจสอนดี
อืม
ยังไม่ได้
อืม
นี
เอ
เออ่
ยืนยันด้วยตัวเอง
ใครเอาแต่ใจไหม
ไม่เอาแต่ใจ
เดี๋ยวใจ
เออใครเก่งเออ
คิมเป็นเศรษฐีป่ะ
สี
ปูปูหล่อปะ
ฟู
ตัวทำไมคิดนานจังวะ
สี
ฮะ
สี
อะไรนะ
สี
ผี
หน้าเหมือนผีเลย
คืออะไร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายาสวยไหม
ไหน
ไม่แล้วเอาประทับใจเลยฟ้าร้องไง
แต่ลองอันไหนอ่ะ
เอออันนั้น
น้องปี
เปี้ยงเลย
เบี้ยงเหรอ
ฟ้าร้องและคิมกลัวไหม
แล้วคิมกลัวไหม
เป็นกลัว
ฟ้ามันร้องแล้วพอฟ้าผ่าเปี้ยงอะไรเงี้ยไอ้
อืม
เออ
คิมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ เออกลัวกลัวแล้วมันก็วิ่งไปกอดแม่
เออ เอ้ยในอารมณ์ตอนนั้นอุ้ยหลานย่า
เออ
กลัวกลัว
เอากลัว
เออกลัวใช่ไหม
อืม
มีคลิปที่เล่นส่งมาให้นะบอกว่าเขาพ่อบอกว่า
อืมอืม
เฮ้ยเราเหมือนเลี้ยงหลานจริงๆเลยเนาะว่า
อืม
มุก
หมอแมวเขียวหมอแมว
มันน่ารักคิมมันก็น่ารักมันก็อยู่กับเราได้ไม่ใช่ว่าแม่จะรับเขาทุกคนนะต่อให้แบบว่าเฮ้ยคนมาไม่ดีแม่ก็จะมีกั๊กของแม่มั่งแม่ไม่ได้เปิดรับ
อืม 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 อ่าอ่า
อืม
ทั้งหมดแต่ทีเนี้ย
อ่า
พอได้สัมผัสได้อะไรแล้วแม่เปิดรับหมดเลยแม่ไม่เท
แม่รู้สึกว่าที่แม่บอกมุกเป็นคนง่ายๆเออง่ายๆรู้สึกว่าแบบ
ง่าย ไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้
เอออะไรก็ได้เจอได้หมดอะไรเงี้ย
และสิ่งสำคัญที่แม่ยอมรับกับมุกเราอะห่วงลูกของเราใช่ไหมก็คือปาร์คว่าเอ๊ะใครจะรับไอ้ปาร์คมันเป็นคนที่บ้าๆบอๆของมันเวลาเล่นอะไรแบบ
อืม
เหมือนเด็กน้อยน่ะ
ไม่จริงหรอก ไม่จริงหรอก
บางคนก็แบบมันอายุ30ก็จริงแต่บางทีมันเล่นเป็นเด็กๆใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าเอ้ย
อุ๊ยหัวร้านหันข้าง
แต่เนี่ยไอ้มุกมันรับได้มันก็เลยบ้าๆไปตาม
หัวร้านมัน
ไปซื้อของร้านยายหนูทุกอย่าง20 บาทกูได้ยินแต่เสียงหัวเราะ ใครวะอ๋อลูกกูเองว่างี้สองคนหยอกกันเพราะนั้นไม่ได้โกรธได้อะไรนะแบบว่าก็ยินดีอ่ะยินดี
มุกมันยอมรับที่ผมปัญญาอ่อนได้
ใช่
เพราะว่าอะไรป
อ่า เพัราะมุกก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันของหมานี่อุ้ย
ญญาอ่อนเหมือนกัน
จะบงจริง
อ่ะโอ้โห
เอา
โอ้
ใจดีเอามาให้กูกินอันนี้อ่ะ
เปล่าหรอกหมดหรอกเปล่าหรอกแม่
หมดแล้ว
ไม่หมดจะมามันใหม่
ชาเขียวหมดแล้ว
เดี๋ยว
เอาไปแทะบอกปู่ไปแทะแป้งซะ
เอาไปก่อน อ้า ว
โห
โอ้โห
โอ้ย
เอาฐานตูดเข้ากล้องเลยมึงเอา
รักปู่ปูไหม
นะ
รักไหม
นะบ
รักยายาไหม
นะจ๊ะ
รักจ้า
รักป๊าป๊าไหม
นะป้าป้า
รักลุงเป็กไหม
ยมแป๊ะจ้า
คิมครับพูดคำว่า
พูดตัดปลาเลย
พี่บูนจ๋า
ที่บุญยา
กำลังหัดพูดแต่ก่อนไม่พูดเพิ่งจะหัดได้พูดได้ไม่กี่เดือนเอง
เออ เออ ตอนอยู่มาแรกๆอ่ะมันอาอย่างเดียว
ไม่พูด แต่เข้าใจทุกอย่างแต่ฉลาดแต่ไม่
คิ มเข้าใจทุกอย่างแต่
ปุง
อา
พูด
กะ
แล้วพี่
เข้าใจ
อา
บุญจ๋า
แม่รู้พูดไม่ได้แล้วพูดเดี๋ยวนี้พูดเยอะเถียงเป็นเล่าเป็น
อาอย่างเดียว อืม พูดพูดจนเหนื่อย
นี่หนูเข้ามาอยู่ในบ้านแม่
อืม
แล้วป้าเข้าไปอยู่บ้านหนูเรา
อืม
เออว่ะ
เป็นยังไง
อืมก็รู้สึกเหมือนพี่ปาร์คมาเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดไปค่ะแบบว่า
อืม
อืม
อย่างปกติหนูอยู่กับคิมสองคนนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
หนูก็จะเป็นคนเล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันแต่ไปแนวสอนแนว
อ่า อ่า
ดูแลอะไรอย่างนี้มากกว่าไอ้พอพี่ปาร์คเข้ามาพี่ปาร์คเขาก็จะมาคอยพาน้องคิมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เหมือนน้องคิมได้ป๊าป๊าเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนั่นแหละแล้วก็
อืม
อืม
คิมก็ดูแบบรักพี่ปาร์คถามหา
อืม
อยากเล่นด้วยก็แบบจะไปทางพี่ปาร์คซะมากกว่าซึ่งมันแบบ หนูอาจจะให้ตรงนั้นไม่ได้มากแต่ว่ามีพี่ปาร์คเข้ามาแทนมันก็ดีค่ะ
อืม
แล้วแม่พี่ถามว่าแล้วแม่ที่รักอะรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ถ้าแม่หนูเหรอ แม่หนูอะเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
แบบนี้อยู่ แบบนี้
พี่ปาร์คไปที่บ้านใช่ไหมคะไปที่บ้านหนูเรียกหาน้องคิมบอกคิมลงมาเร็วอะไรเงี้ยป๊าป๊ามาแล้วพอคิมลงมาพี่ปาร์คบอกว่า
บ้านหนู เดียว บ้าน เดียว
ไม่ได้เจอกันคิดถึงจังเลยอะไรเงี้ยแล้วแม่หนู
เดียวทาง
อืม
ลงมาได้ยินพอดี
ด
อืม
แล้วพอีพี่ปาร์คกลับไปแม่หนูเขาก็มาพูดกับในครอบครัวในกลุ่มครอบครัวเขาแบบว่า
อ่าอ่า
เออรู้สึกดีมากเลยที่แบบพี่ปาร์ค มาบอกคิดถึงน้องคิมด้วย
อ่าอ่า
เพราะว่าเหมือนเขาไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ที่เลย
ประมาณนั้นเขาบอกว่าเออปาร์คมันก็เข้ากับคิมได้นะแบบดีดีมากเลย
อืม
อืม
อ่า
อ่ะส่วนตัวผมอะตอนผมไปเจอแม่มุกอะครั้งแรกเลย เกรงนิดหน่อยแม่มุกหน้าแบบตึงจัดอะ
เออ
น่าดุ
น่าเป็นแต่
เหรอ
<laughs> ธรรมดาธรรมดา
ดูแบบแต่พูดคะพูดอะไรนะปกติแบบดูแบบเป็นคนดูเรียบร้อยพูดแต่ว่า
อ่ะ อ่าอ่า
หน้าแบบมีความแบบดึงเชิงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ดูตอนนี้เต้นใส่กูอะ เต้นโยกอะ
คือการที่ใครแสดงออกเปิดเผยเนี่ยมันหมายความว่าเขาคุ้นเคยกับเราแล้วเขาเปิดเผยกับเราเขาไม่มีกั๊กแล้วล่ะเออ
คุยกับแม่มัน อืม ใช่ <laughs> อยู่ <laughs> อยู่นั่นหลุดแล้วอะ
เออ
อยู่ดีๆเต้นใส่เฉย
เอออยู่ดีก็เต้น
เพราะมาทำครอบครัวเอาเขาพูดถึงครอบครัวเราไหมก็ต้องสัมผัสวันไปเที่ยวก็ไปกันแล้ว
ครอบครัวเหรอหนูเคยถามอยู่ค่ะแม่บอกเออ
อ่า
มันเขาชิลๆดีแม่ไม่ต้องมานั่งเกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าเออบ้านพี่ปาก็แบบสบายๆแบบ
อ่าอ่า อ่า
คือขอพูดได้ไหม
นั่นเลย
คือก่อนหน้านี้แบบที่มุกอยู่กับพ่อน้องคิมอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า อ่า
ไม่เคยไปเที่ยวกับครอบครัว
อืม
ทั้งนั้นเลยคือมันค่อนข้างห่างอะค่ะแม่เหมือน
อืม
อืม
จะอยู่กันแค่สองคนแต่แบบทั้งครอบครัวไม่ได้เข้ามารวมกลุ่มกันเลย
อืม อืม
ไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม
พอแบบมาพี่ปาร์คมาเจออย่างเงี้ยพี่ปาร์คแบบ
ก็จัดทริปบ้างจัดทริปมารวมกันจอยๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วพี่ปาร์คอ่อนโยนกับคิมอะแม่เขารู้สึกว่า แม่ไม่เคยเห็นมุมนั้น ที่มันเกิดขึ้นกับน้องคิมอะแต่
ไม่อ่อน
อืม
มันมีกับพี่ปาร์คอย่างเงี้ยค่ะ
โยนหรอก
อืม
ไม่อ่อน
เขา
อืม
โยนหรอกเนี่ยเล่นแรงๆไปเลย
ก็รู้สึกว่าแบบโอ้มันด
เล่นีแรงๆไปเลยหยุดตุ้ม
อืม
จริงคนก็อยากฟังเรื่องมันนี่แหละฮัลโหล
แล้วแม่มองภาพตรงนั้นน่ะเอ้ยไอ้ป้ามันมีลูกอ่ะ แม่ไม่ได้แยกแยะว่าหมู่ใครลูกมันนะแต่แม่มีความรู้แม่มองกลืนไปแล้วว่าเฮ้ยนี่มันเป็นครอบครัว
อืม อื
เออแล้วตัวแม่เองกับพ่อเนี่ยก็อยู่กับมันเหมือนเลี้ยงหลาน
ม
<laughs> ติดปาร์ตี้ติดอะไรอย่างเงี้ย
เค็มเหม็นฉี่ว่ะเพิดรั่วปะเนี่ยเค็มเพิดรั่วบ้านล้างจู่ๆปะเนี่ย
ห่วง ไปเจออะไรก็อยากเฮ้ยตะวุนเอานี่ให้คิมเถอะ
อืม
ไปเจอของกินที่มันชอบเฮ้ยเอานี่ให้คิมเถอะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปต่อๆไปแล้วเห็นคิมนะครับแล้วก็ลูกใครวะอะไรเงี้ยพี่ป้าไม่ลูกเหรออะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
อ่า
คนที่อาจสมมติมีคนคอมเมนต์ถามแล้วคนที่ดูคลิปนี้ก็ไปตอบได้นะครับว่าคิมเบอรี่
อืม
นะครับเป็นลูกของครอบครัวนี้นั่นแหละ
หรือคิมหัน เนี่ยดูภาพดิ
อยู่ง่าย
เขาคุ้นเคยแล้วอ่ะเขาเหมือนเนี่ยเราก็มองแบบเป็นครอบครัวเหมือนปู่
เขาชินแล้ว
ใช่
เหมือนย่าไปแล้วแม่ไม่มีสักนิดเลยนะที่ติดลบนะแม่แบบบวกหมดเลยแม่เหมือนหลานแม่ไปแล้วไปเดินน่ะซื้อเสื้อผ้าไอ้เนี่ยชุดนี้นี่
อืม อืม
<laughs>
ชุดนี้ย่าก็ซื้อให้นะเนี่ยใช่ไหมเกมชุดนี้ใครใส่ซื้อให้ เกม เฮ้ยสนใจดิ <laughs> เนี่ย
ไม่สนใจ
คิมมันสมาธิสั้นมันโฟกัสเพียงอย่าง
แม่ ก็อยากซื้อไอ้รองเท้าก็อยากซื้อเห็นเสื้อผ้าก็อยากซื้ออะไรที่เป็นของเด็กผู้ชาย
คิมลงไปแล้วดิมันร่วงแล้ว
แม่ชอบหมด
อืม
น่าทุกคนไงก็
อ่า
ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้นั่งฟังแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครฟังหรอก
อ่า
ดูไอ้เนี้ย มันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
นะ
ป่วนป่วนตัวป่วน
แต่ดีเขาอยู่นี่ได้อ่าอืม
ใช่ใช่ใช่โอเคกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวที่มีคิมเดี๋ยวเราก็ทยอยถ่ายลงแล้วกันแล้วก็ใครอยากดู
อ่า ฝากเอ็นดูน้องด้วยเออ
พาคิมไปไหนใช่ฝากเอ็นดูน้องหน่อยนะครับ
อ่า
ครับครับ ครับ
อ้าวมันทำอะไรนะเนี่ย
อ่า
เอานับหนึ่งสองสามเหรอ
คิมบายบายจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วบายบายจุ๊บ
แล้ว
อ่ะ
จุ๊บก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อน
อะไรบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับกล้องก่อน
เดินมา
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
กล้องนี้ลูก
ตรงนี้ลูก
มันมีสอง
สวัสดีครับ
ทำนี้ดิมาเถอะมาอีก
นี่ดูเลยมองนี่ดูกล้องนี่
ไม่ อ๋อพอพูดกล้องมันจะมองนู่นตลอดเลย
อ๋อกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่มันจะชอบมองกล้องบ๊ายบายกล้อง
กล้อง
ครับ <laughs> เออบ๊ายบ
<laughs> ไปบ๊ายบาย
อ้
าย
ตุ้ม
าวบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนกินบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า
เอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ ที่
คิดยังไงกับคนที่มีแฟนมีลูกติด
ใช่ใครคิดยังไงกับคนที่มีลูกติดแล้วว่าไปคลิปเราติดด้วยเนาะตอนนี้คนดู 500,000กว่าแล้วทุกคน
ใช่ใช่ เป็นแสนอยากเห็นความเห็นของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง
ใช่อ่ะเราก็จะถามคิดยังไงกับผู้หญิงที่มีลูกติดและยิ่งมาอ่ะมาเป็นสะใภ้อย่างเงี้ย
อันนี้จะแก่แล้วเนี่ย แก่แล้ว
หอมก่อน
หอมก่อนอ้าว
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทางนี้
อุ้ยหอมจังเลยโอ้
โอ้ยไว้สวย
ยมันน่ารักงี้ปะ
เออ
เอ๊ะให้ใครเนี่ย
อ่า
เอาทำไงก่อนทำไงก่อน
ให้เกมหอมบ้าง
โอ้
เอ้ยมันหอม
ยชื่นใจจริง
อ้าวนี่สัญญากันไหมเมื่อกี้อะจะให้ปูกี่อัน
นะ
ให้กูห้าสี่ห้า
ไปหาให้
สี่ห้า
อัน
เอาไปให้ปู่ให้ปู่ให้ปู่
ให้มา มาโอ้ขอบคุณครับ
ให้โปรไป
เอาคนเข้าบ้านหมายถึงว่าแฟนปั๊มแบบจะเป็นเป๊กเป็นปั๊กแม่ไม่คิดอะไรเยอะหรอกปั๊กพาเข้ามาหมายความว่าปั๊กเลือกแล้วเพราะว่าคนที่เข้ามาเขาไม่ได้อยู่กับแม่เขาอยู่กับปั๊กแม่คิดว่าปั๊กมาถามแม่คำหนึ่งว่าเขาบอกว่าแม่
อืม อืม
ปั๊ก คุยกับคนนี้อยู่ แต่เขามีลูกแล้วนะ มีน้องแล้วว่าอย่างนี้
cover เสียงแม่
<laughs> มีลูกแล้วนะแม่คิดยังไงแม่บอกว่าแล้วปั๊กล่ะปั๊กคิดยังไง
อืม
ปั๊กชอบเขาไหมปั๊กโอเคเขาไหมปั๊กโอเคมากแม่ปั๊ก happy มากจบลูกถ้าปั๊ก happy แม่ก็จบแค่นั้นเองแต่มันเป็นความโชคดีที่ว่าพอมุกเข้ามาแล้วแม่เห็นแล้วเห็นว่าเป็นอย่างนี้หนึ่งที่อันดับแรกที่แม่ถูกใจคือเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาเลือกที่จะดูแลลูกเอง
อืม
อันน่ะผ่านแม่แล้วคนที่สามารถที่ตัดใจว่าเลือกลูกของตัวเองแล้วเอามาเลี้ยงดูเอง
อืม
นั่นคือเป็นคำที่ผ่านแล้ว
อืม
เพราะบางคนเขาจะไม่ดูลูกแต่นี่เขาเลือกที่จะเอาลูกมาดูแลเองอันนี้ตอบแม่แล้วไม่ต้องไปถามอะไรเยอะเลย
อืม อืม อืม
แม่ผ่านตัวนี้แต่พอเข้ามารู้สึกถูกชะตาคือเรียบง่ายมุกเป็นคนที่เรียบง่ายเข้ากับแม่ได้มันแค่นั้นแหละแม่ไม่คิดอะไร
ก็เลย อืม นะตัวเนี้ย
มาเห็นที่แรกก็เอ็นดูมันน่ารัก
ดูหน้ามันดิ
นี่โตแล้วนะ
กินขนมอยู่
ตอนมาใหม่ๆน่ะเขาแค่
ตอนมาตัวเท่าหัวเข่าตอนมาขอ3 เดือน
ใช่ไหมมาวันปีใหม่แม่เห็นแล้วทุกคนเอ็นดูหมดเลยแล้วด้วยความว่าจิตใจบ้านพ่อแม่น่ะนี่เขารักเด็กพี่เป๊กก็รักเด็ก
อ๋อ
อืม
แม่รักเด็กแต่แม่แสดงออกไม่เป็นแต่แม่ก็ไม่ได้ว่าต่อต้านหรืออะไรแม่ก็เอ็นดูแล้วเขาน่ารักอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วพูดไม่เป็นไม่พูดแต่ว่ารู้เรื่องหมดทุกอย่างแต่คนที่คุยเนี่ยคือพี่เป๊กกับพ่อ
อืมอร่อยอ่ะ อ่ะแล้ว
เขาอยู่
อืม
คุณพ่อ
กับเด็กได้
ไม่มีปัญหาว่ารักเด็กอยู่แล้ว
เจอ
ใช่ไหมเอง
เจอตัวนี้เลย ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง Parkmalody นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่ยังคงเป็นสมาชิกอยู่นะ ตอนนี้เรากลับมาทำแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็สมัครได้ตามนี้เลย ขั้นต่ำเดือนละ20 บาทเองนะ เวลาคอมเมนต์ก็จะได้มีสติกเกอร์ที่ไม่เหมือนใครด้วยนะ แล้วมาเป็นสมาชิกช่อง Parkmalody ด้วยกันนะครับ